หลายคนนะคะเป็นทุกข์ไม่ใช่เพราะสถานการณ์หรือปัญหาที่เจอแล้วทำให้ทุกข์แต่เป็นเพราะว่าความคิดของเขาเองที่ทำให้เขาเป็นทุกข์เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าคนเราเนี่ยมีความสามารถในการ ให้คุณค่าตีความหมายของสิ่งที่เข้ามาในชีวิตเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้ายโดยเฉพาะเรื่องเรื่องร้ายอ่าแตกต่างกันบางคนเนี่ยเวลาเรื่องไม่ดีเข้ามาเนี่ยเขาจะตีว่าเฮ้ยขอบคุณนะที่ทำให้เราแบบได้รู้ได้เห็นคุณค่าของสิ่งที่ที่ดีๆเพราะว่าเราเจอสิ่งที่ไม่ดีเราถึงได้รู้ว่าเอ้ยสิ่งที่ดีมันมีคุณค่ากับเรายังไงแต่หลายคนเป็นทุกข์มากเพราะว่าคิดว่าตัวเองเนี่ยเจอแต่สิ่งลบๆเจอแต่ปัญหาคิดว่าปัญหาของตัวเองนั้นยิ่งใหญ่เหลือเกินอยากจะบอกอย่างนี้ค่ะว่ายิ่งเราให้ค่าปัญหาว่ามันเป็นความทุกข์มันเป็นความเลวร้ายมันไม่ใช่ว่าเราเนี่ยเจอสิ่งเลวร้ายทุกคนเก็ตไหมมันเกิดจากการที่เราคิด เพราะฉะนั้นความคิดเนี่ยแหละที่จะทำให้เราเนี่ยเป็นทุกข์ถ้าเราคิดว่ามันไม่ดีคิดว่ามันเลวร้ายอ่ะเราตีความหมายมันแบบนั้นเราก็จะยิ่งทุกข์แต่กลับกันบางคนเวลาเจอเรื่องหนักๆเข้ามาต่อให้มันถาโถมมาพร้อมๆกันแต่เขาก็คิดว่าโอเคไม่เป็นไรอ่ะมันคือบทเรียนมันคือประสบการณ์ที่ดีมันคือคุณค่ามันคือของขวัญถ้าเขาคิดได้แบบนี้เขาก็จะไม่ทุกข์สำหรับใครที่ชอบคลิปดีๆแบบนี้นะคะก็สามารถติดตามดร.มุกได้ที่เพจดร.มุกปลดล็อกจิตให้หายโรคค่ะ